สวัสดีครับพบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับผมนี่เป็นไงครับ นี่พี่มาแล้วนะครับพี่ลูกเบ้นนะครับพี่ลูกเบ้นเรือซิ่งนะครับ นี่ครับวันนี้พี่ ภาพอาจจะย้อนแสงสักหน่อยนะครับต้องขออภัยจริงๆเลยนะครับวันนี้นะครับ ต้องขออภัยเลยจริงๆนะครับแต่ก็ดีใจมากครับดีใจจริงๆที่ได้เจอพี่ๆนะครับ อ่า พี่วันนี้พี่เดินทางคนเดียวนะครับ นี่ โอเคครับผม ภาพอาจจะดำๆย้อนแสงหน่อยนะครับเพราะว่าอาทิตย์ อยู่ยังไม่ถึงตรงกลางกระหม่อมนะครับ พี่ดึงออกอะไรเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นข้าวสารหรือว่าน้ำตาลนะครับ นี่ครับ ไปกันแล้วนะครับไปกันเป็นแถวๆเลยนะครับช่วงน้ำขึ้นเต็มที่นะครับน่าจะน้ำขึ้นเต็มที่ พี่ๆอาจจะ ดึงย้อนน้ำนะครับ ดันน้ำภาษาพวกพี่ๆบอกว่าต้องดันน้ำกันไปหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรพี่สุดยอดครับพวกพี่ๆก็สุดยอดอยู่แล้วนะฮะ หัวจิตหัวใจพวกพี่ๆเกินร้อยเลยนะ นี่ครับ โป๊ะที่มาน่ะผมว่า ยืนพื้นเลย เจ็ดพัน ตัน แปดพัน ตันหรือบางพวงถึงหมื่นตันนะฮะ ที่พวกพี่ๆดึงกันมานะครับ สุดยอดเหมือนกันนะฮะนับถือหัวจิตหัวใจของพวกพี่ๆเลยนะครับ แน่นอนนะฮะ ขบวนกำลังตามๆกันไปนะครับ ที่ไม้ขนาบข้างชัดเจนครับผม ไปเกาะสีชังแน่นอนแต่พี่จะไปส่งกับเรือทะเลที่ปากน้ำนะครับ ไม่ทราบว่าบริเวณไหนสะพานพระรามสี่พระรามห้า หรือว่า ปากน้ำนะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ถือว่าวันนี้ถือว่าโชคดีเลยนะครับได้เจอพวกพี่ๆนี่สองลำเลยนะครับ ตามกันไปแล้วนะครับ นี่เดินแถวตามกันไปนะครับ พวกพี่พวกพี่อาจจะไปพักน้ำกันหรือเปล่านะฮะ หรือจะไปยิงยาวกันเลยนะครับผมว่าน่าจะมีพักน้ำกันบ้างล่ะ นะ ฝ่าพวกพี่ๆจะถึงวัดพนัญเชิงก็น่าจะประมาณเย็นๆนะฮะ สามสี่โมงเย็นประมาณนี้นะครับถ้าให้เดานะฮะ คาดคะเนจากเวลาและการเดินทางของพี่ๆนะครับ ให้ดูขบวนนะครับขบวนเรือนะฮะแล้วก็มีพี่เรือไม้นะครับเป็นพี่เรือไม้ตรงท้ายนะครับ คอยตรงท้ายช่วยตรงท้ายนะครับกันท้ายจะฟาดเข้ากับตลิ่งนะครับซ้ายขวานะครับพี่ก็จะเป็นพี่ตรงท้ายนะครับ แน่นอนครับพี่ ครับพี่ ไปครับพี่เดินทาง ด้วยความปลอดภัยนะครับพี่ๆทุกลำเลยนะครับ พี่ๆเรือโยงเรือลากจูงนะครับผม ผมมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะพวกพี่ๆนะครับ ผมไม่ได้ผมรู้สึกดีใจว่าผมไม่ได้เดินคนเดียวนะครับผมมีพวกพี่ๆคอยเคียงข้างกันเป็นเพื่อนกันนะครับพี่ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ